สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาดูแปลงทุเรียนของพี่กบอีกครั้งนึงนะก็ อยู่ในแปลงที่ล็อกนี้พี่กบปลูกไว้ได้ ตั้งแต่กุมภานะครับ ต้นที่เห็นนี้ก็เป็น หมอนทองนะหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ นี่ฮะตอนนี้ต้นก็สูง ถ้าพูดถึงก็ท่วมหัวแล้วนะฮะสูงมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างการกำลังพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะฮะตกทุกวันนะช่วงบ่ายๆเนี่ยมีการเรียกว่าตกมาตลอดเลยนะ สิ่งที่ฝนตกเยอะๆแบบนี้พี่กบก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็เคยให้ยิปซัมนะล่าสุดเนี่ยไปรอบหนึ่งแล้วฝนมาหนักมากเลยนะก็อาจจะ หายไปกับ น้ำที่ไหลนะฮะ ก็เลยวันนี้ ให้ทางใบนะครับ ก็ต้องให้นะฮะให้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพืชจุลธาตุอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็พี่กบก็เติมตัวปุ๋ยน้ำนะครับ ไปด้วย อันนี้กระดุมนะฮะมีปลูกแซมก็คือพวงมณีนะครับ ที่แปลงของพี่กบก็จะ มีปลูก ฝรั่งแล้วก็มีแซมมะนาวด้วย ปลูกมีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็มีหลายไซส์ด้วย อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะหมอนทอง แล้วก็มีปลูกพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับ อันนี้น้ำดำนะครับ น้ำดำก็ปลูก ได้ ประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับ อันนี้ก็ นกหยิบนะฮะ แล้วถัดมาก็จะเป็น น้ำดำเหมือนกัน อันนี้หมอนทองนะฮะไซส์ใหญ่นะครับ เอามาลงไว้ นะมีหมอนทอง มีนกหยิบ นะฮะ มีน้ำดำ ในแปลงก็มีการ แซม ฝรั่งนะครับ ฝรั่งด้วยนะฮะฝรั่งไส้แดง ลองปลูกแซมดูนะก่อนที่กว่าที่ทุเรียนจะได้ผลเนี่ยนะครับ ก็ เราอาจจะได้ผลเรื่องฝรั่ง มากินก่อนนะครับ อันนี้หมอนทองนะฮะใช้กิ่งข้างนะครับ อันนี้มูซังคิงนะฮะ ก็เริ่มงามนะครับอันนี้เป็นชะนีครับ ใบมาดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นสาลิกาครับ สาลิกามีต้นเดียวนะครับ หมอนทองหมอนทอง มีปลูกแซมมีพวงมณีนะครับปลูกแซมข้างๆ อันนี้นกหยิบนะฮะ ต้นโตมากแล้ว น้ำดำมวยฉีนะครับ หมอนทองกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆบิดนะบิดตัวหาแสง ก็ข้างในนู้นนะฮะก็จะมีกบชายน้ำ แปลงกบชายน้ำปลูกก่อนนะฮะ แล้วก็ในพื้นที่ก็จะมีแหล่งน้ำนะครับ ไว้ เลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงอะไรด้วยเนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะ ทำสวนทุเรียนแบบ ทำแบบ คือสร้างบรรยากาศสร้าง งาน แล้วก็ได้ ออกแบบพื้นที่นะครับ ตามแนวที่เราอยากจะทำนะครับ นี่ก็ปลูกหมากด้วยนะครับ แล้วก็มี ต้นกันเก่านะต้นกันเก่าก็ ดอกหอมมากๆนะครับกันเก่า นี่ปลูกกล้วยด้วย นะปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองนะครับแล้วก็ จะเห็นพวกไม้ป่าไม้ยืนต้นนะครับ ในพื้นที่ด้วยสร้างบรรยากาศความหลากหลายนะบรรยากาศความผสมผสาน การที่เรา อยู่อาศัยตรงนี้คือตั้งใจ ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีบริเวณนะครับแล้วก็ทำกินที่นี่ด้วยนะครับสร้างบรรยากาศไปด้วยปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนนะ ปลูกอะไรต่างๆที่ไว้ นะพวกเนี่ยข่าตะไคร้อะไรก็ปลูกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับบวบ ก็ไว้กินนะปลูกไม่เยอะพวกนี้นะฮะก็ลงไปเรื่อยๆเราก็ได้กินนะฮะไม่ต้องซื้อ อันนี้คือความหลากหลายผสมผสานดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอย่างอื่นด้วยนะฮะบรรยากาศในไร่ จะมีเสียงนก ต้นไม้อันนี้ก็เป็นไม้ยางนานะฮะ ต้นสูง สร้างบรรยากาศในพื้นที่นะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะใช้ประโยชน์ได้นะฮะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับทำให้มีต้นไม้บางต้นนะก็มีโค่นลง ยกโคกโดยใช้ ลูกลังนะครับ มีทั้งหมดในพื้นที่ในล็อกนี้มีอยู่49โคกนะครับ ตรงนี้ก็ <laughs> พี่กบก็ปลูก นี่กำลังสวยเลยนะครับ ปรงเขาชะเมานะฮะ นี่ครับ กำลังแตกยอดเลยนะครับปรง นี่ครับ สวยงามนะ บรรยากาศเช้าๆก็สดชื่นมากๆเลยนะ อากาศดีมากๆ พวกไม้นะครับที่ปลูกไว้ ก็เป็นฟืนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นปรงนะฮะปรงเขาชะเมานะครับกำลัง แตกยอดนะครับ อันนี้ก็ซื้อต้นใหญ่มาลงหน้าบ้านนะครับ ปลูกดอกไม้หน้าบ้านด้วยนะครับ สร้างบรรยากาศ ไปด้วยนะครับ ปรงกำลังแตกยอดนะครับ ต้นใหญ่มาก